สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเฉลิมสามเล่าในวันที่ 14 ธันวาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การปะทะกันในประเทศเมียนมานะครับ ครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับ ครับ วันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ในพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ ที่ในพื้นที่ของน้ำจันและในจังหวัดน้ำจันนะครับ ที่ได้เกิดการปะทะกันกับตะอาง TNLA ที่เป็นปล้องนะครับ แล้วฝ่ายตะอาง TNLA นะครับ ถูกฝ่ายกองทัพพม่าได้โจมตีอย่างหนักนะครับ ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์และทางรบและทางเท้าเข้าไปจู่โจมตีในน้ำจันนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนและชาวบ้านและพลเรือนได้หนีการรบกันเป็นจำนวนมาก ณ เวลานี้นะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้มีในหมู่บ้านนะครับ ได้มีการได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปอยู่หลายรายเช่นกันนะครับ ไม่ว่าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในจังหวัดน้ำจันนะครับ ก็ได้มีการเผาทิ้งวอดไปอยู่ประมาณ 40 ถึง 50 หลังนะครับ นะครับ การกระทำของ TNLA นะครับ ที่ได้ไปร่วมกันกับกองทัพ PDF นะครับ และ KIA ที่ได้ประจำการทางภาคเหนือนะครับ ก็มีการเข้าไปในพื้นที่ของจุดสำคัญนะครับ ที่เข้าไปซุ่มยิงทหารลูกน้องอะไรนะครับ ที่ได้มีการปะทะกันนะครับ ทำให้ฝ่ายกองทัพพม่าได้มีการเตรียมเครื่องบินรบและเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ เข้าไปจู่โจมตีตะอาง TNLA ที่ได้มีการหลักซุ่มโจมตีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ และมีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายประมาณ 40 ถึง 50 คันนะครับ เข้าไปถล่มกองทัพลูกน้องต้าพงจอนะครับ ที่ได้มีในพื้นที่ของจังหวัดน้ำจันนะครับ ได้มีการเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 5 นายนะครับ ของตะอาง TNLA นะครับ มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายก็ไม่มีการสูญเสียมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 10 กว่านายเท่านั้นเองนะครับ ได้มีการได้รับบาดเจ็บแปดรายนะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ประจำการในพื้นที่ที่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่และลาดตระเวนตามพื้นที่ ที่เข้าไปจู่โจมตีบ้านเรือนและวัดวาอุโบสถต่างๆ ที่ได้มีในจังหวัดน้ำจันได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ณ เวลานี้ก็มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้แยกกองกำลังและกองพลที่เข้าไปประจำการในพื้นที่ที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับ ทำให้พี่น้องพลเรือนที่ได้มีในจังหวัดต่างๆ ได้หวาดกลัวกันและอพยพออกจากพื้นที่ไปหาที่ปลอดภัยและไปซ่อนตัวตามวัดวาอุโบสถและที่มีการปลอดภัยนะครับ และมาพื้นที่หรือต่างจังหวัดนะครับ ไปบ้านญาติและเมืองพี่เมืองน้องที่ได้อยู่ใกล้เคียงที่ไม่มีการปะทะและการรบกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในเวลาที่เตรียมกำลังและเตรียมพร้อมที่จะรบกับกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับ เพราะว่าฝ่ายตะอาง TNLA ที่เป็นปล่องนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายนะครับ ได้ไปร่วมกลุ่ม PDF หรือกลุ่ม KIA ที่ได้ประจำการทางภาคเหนือของที่ติดกับประเทศจีนนะครับ จึงมา ณ เวลานี้ก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพพม่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนนะครับ ได้มีการพลัดถิ่นและหลบหนีไปหาที่ปลอดภัยนะครับ และเวลานี้นะครับ ได้มีข่าวในพื้นที่จังหวัดน้ำทันรายงานมาว่า ฝ่ายตะอาง TNLA ที่ได้มีในจังหวัดน้ำจันนะครับ ก็ได้มีการเข้าสู่โจมตีในพื้นที่อยู่เป็นระยะระยะนะครับ และมีการเข้าไปลักซุ่มยิงขบวนเรือและขบวนรถของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้มีการขนขบวนขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับ และเรามาที่ในจังหวัดภาคใต้และเติงมะกวยกันอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ก็ประเด็นที่สองก็มาต่อที่นี่ ได้มีการได้เข้าไปโจมตีถึงในจังหวัดภาคใต้นะครับ ก็ได้มีกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายหรือกองทัพพม่า ที่ได้ประจำการในจังหวัดภาคใต้ที่ได้ขึ้นไปสู่ในตัวเมืองต่างๆนะครับ และได้มีเฮลิคอปเตอร์ 3 ถึง 4 ลำได้นะครับ เข้าไปโจมตีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอีกรอบนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามีการซุ่มโจมตีกันในพื้นที่ต่างๆนะครับ ทำให้ขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้มีการบรรทุกทหารและลำเลียงทหารไปเป็นจำนวนมากนั้น ได้ถูกทุ่นระเบิดและซุ่มโจมตีด้วย RPG ที่ได้มีการวางแผนล่วงหน้านะครับ ก็ทำให้กองทัพพม่าที่ได้มีในพื้นที่กำลังบุกเข้าไปนะครับ ก็มีการได้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 11 นาย และได้รับบาดเจ็บอีก 5 รายนะครับ และได้มีการสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารไปเป็นจำนวนมาก และฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวน และมีการทิ้งระเบิดตามจุดสำคัญต่างๆของ PDF ที่ได้ประจำการทางภาคเหนือและทางภาคใต้และเติงมะกวยเช่นกันนะครับ ณ เวลานี้ก็มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ประจำการเข้ามาในพื้นที่ และมีการจะเข้าไปเสริมให้แนวหน้าของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ประจำการทางเติงมะกวยและภาคใต้นะครับ ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถยุติการยิงกันและได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากนะครับ และในเวลาประมาณ 15 นาฬิกา 32 นาที ได้มีกลุ่มสายข่าวกองทัพ PDF นะครับ เข้าไปเก็บสายข่าวกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายอีก 13 นายนะครับ ที่เป็นในพื้นที่ของจังหวัดเติงมะกวย และลงมาในพื้นที่หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนมงตี้นะครับ และทำให้ฝ่ายกองทัพ PDF นะครับ ที่ได้ประจำการลาดตระเวนได้มีการชื่อและ ประสานงานการซุ่มโจมตีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายและเฮลิคอปเตอร์นะครับ ได้มีการรับความเสียหายอีกหลายจุดเช่นกันนะครับ และทุ่นระเบิดขนาดใหญ่นะครับ ที่ได้มีการลอบวางบนถนนต่างๆ และทำให้ขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้มีการลำเลียงทหารขึ้นไปทางภาคใต้นะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่เข้าไปจับพี่น้องประชาชนจำนวน 11 คนนะครับ ไปเป็นนักหาบ ได้มีการเอาเป็นประกันนำหน้าเข้าไปในพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้นะครับ ทำให้นักหาบของพี่น้องประชาชนที่ได้ถูกจับไปและเสียชีวิตคาที่อีก 3 คนนะครับ ได้มีการถูกยิงไปหนึ่งคน พร้อมทั้งหมดสี่คนนะครับ ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่เข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนที่มีในหมู่บ้านต่างๆ นะครับ ถูกรังแกกันเป็นจำนวนมาก ไม่ให้พี่น้องประชาชนออกจากหมู่บ้านและออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับ ได้มีการปิดล้อม และมีการข่มขู่อย่างหนักเช่นกันนะครับ ฝ่ายกองกำลัง PDF หรือ BGF NDF ที่ได้ประจำการในจังหวัดภาคใต้นะครับ ก็ได้มีการเสริมทัพ ได้เสริมกำลังเข้าไปซุ่มรอบตัวเมืองต่างๆ นะครับ ทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้นะครับ ก็ได้มีจุดสำคัญต่างๆ ที่ได้มีการลอบวางระเบิดขนาดใหญ่นะครับ และในเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 35 นาที ได้มีเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ เข้ามาจู่โจมตีหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนชาว PDF นะครับ และทำให้พี่น้องประชาชนและชาวบ้านตื่นตระหนกตกใจนะครับ ไล่พากันหนีไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าภัยแรงระเบิดของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะครับ ก็ได้ทำให้ในตัวเมืองต่างๆ นั้นได้มีการเสียหายเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งยานพาหนะและทางเกษตรกรและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้รับความเสียหายนะครับ พี่น้องประชาชนก็ไม่กล้าออกเก็บเกี่ยวแต่อย่างใดนะครับ มีแต่หลบหนีและรับผลกระทบเรื่องของการทำมาหากินและปากท้องต่างๆ นะครับ ครับ สำหรับสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับ เย็นนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ